สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันศุกร์ที่ไอ้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมจะมาคุยกับท่านคือเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่ไข่วัดเชเลน นะครับ แฟนๆพระเครื่องน่าจะเคยจำได้ที่ผมมีอยู่ช่วงหนึ่งออกหลวงปู่ไข่อยู่มากมาย ซึ่งโจมตีพวก เซียนกำมะลอ ที่เอารูปภาพไปติดไว้ที่วัด ซึ่งเป็นของเก๊ทั้งหมด นะครับ ในนั้นจะมีเด็กจอมอุปโลก
มีรูปพระเหรียญหลวงปู่ไข่
ของเด็กจอมอุปโลกจอม อุปโลกที่เอาไปติดไว้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งดอเด็ก แถวอยุธยา นะครับ ไปติดไว้ นะครับ ซึ่งองค์นั้นเป็นของเก๊นะครับ หลวงปู่ไข่เท่าที่ผมสังเกตในวงการพระเครื่อง นะครับ หมายถึงเซียนพระ
ครับ
พวกขายพระ มันยังไม่เคยเจอ หลวงปู่ไข่ แท้ๆ
ครับ
โดยเฉพาะนิยายที่มันมาเล่ากันว่าสร้างตามจ
จำนวนอายุปีเกิด
ำล้วนแล้วแต่ตอแหลสิ้นดี
ครับ
นะครับ ถามว่าเรื่องของเกือบร้อยปีก่อน มึงเกิดทันเหรอ แล้วหลวงพ่อสร้างต้องบอกมึงไหม
ครับ
นะ โดยเฉพาะ เวลาพวกโยมอุปถากมา แล้วหลวงพ่อสร้างให้เป็นกรณีพิเศษ พวกนี้ก็ไม่ได้มีการบันทึก นะ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกมีกี่เหรียญกี่เหรียญ เดี๋ยวผมจะมาฉีกหน้าไอ้พวกเล่นปู่โต๊ะ นะครับ แต่ขอเป็นคลิปหลังนะครับ ในอย่าลืมเข้ามาชมในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะทุกอย่าง คุณก็จะกระจ่างเองนะครับ ครับ นี่คือเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ ทีนี้ในเว็บไซต์รัชดามีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ท่านจะอ่านตามรายละเอียดนะครับ ว่าท่านต้องการดูอะไรนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ก็จะคือเราหาหมวดหมู่นะครับ เช่นว่าเราต้องการดู ชุดเบญจภาคีทองคำเบญจภาคีนะครับ เรากดเข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วเราก็ดูนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เบญจภาคีนะครับ แล้วเราจะดูด้านหลังหรืออะไร ท่านสามารถกดใหม่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่เห็นข้างหลังนะครับ เรา ทีนี้ อย่างเช่นหน้าตะกี้เราจะดูองค์นี้เราได้ด้านหน้าใช่ไหมขยายใหญ่ออกมาเสร็จ เราจะดูข้างหลังเราก็ขึ้นมา ก็สามารถดูไม่มีแตกนะครับ เพราะว่าของเราคือไฟใหญ่นะครับ เราจะมาเล่าต่อไปเราจะมาดูเหรียญนะครับ สมมติว่าเราจะมาดูเหรียญ นะครับเหรียญ เหรียญทองคำนะครับเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะมีเหรียญคณะอาจารย์อะไรต่อมีอะไรองค์ไหนต่อองค์ไหนมากมายนะครับแล้วเราถ้าเราจะดูนะครับที่ลึกกว่านั้นเราก็ กดนี่ดูนะครับนี่หลวงพ่อ เงินวัดดอนยาหอมนะครับเราสามารถขยายใหญ่โดยที่ไม่มีแตกนะครับแล้วถ้าเราจะดูข้างหลังเราก็ดูไปนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วรายละเอียดทั้งหมดเรา เข้าไปดูในนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า เมื่อเราดูเสร็จแล้ว จน ดูเสร็จแล้ววันนี้เราจะมาดูว่ามียอดคนดูเท่าไหร่นะครับ นะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้มีคนดูห้าร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะครับวันนี้มีคนเข้ามาแล้วสามร้อยแปดสิบหกจะไปสิ้นสุดเอาเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน ก็เมื่อวานได้ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะครับแต่วันนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนมานี้มีคนดูแล้วสามร้อยแปดสิบหกคน รวมยอดที่คนเข้ามาชม มี เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านที่เข้ามาชมเพราะนั้นหวังว่าท่านก็ไม่ควรจะพลาดนะครับ แล้วโดยเฉพาะท่านชมพระทองคำหรือพระอะไรพระทองคำมันจะเป็น พระที่
เป็นองค์ต้นแบบ
คม ต้นแบบเพราะฉะนั้นคมชัดทุกอย่างจะเห็นตำหนิเล็กๆน้อยๆทั้งหมดนะครับจะติดหมด
ครับ
นะครับเพราะทองคำเป็นโลหะนิ่มเมื่อท่านชมพระทองคำแล้วท่านจะไปดูเนื้ออื่นท่านจะดูได้ง่ายๆเลยนะครับเท่ากับเป็นครูนะครับ ยังไงก็เชิญชวนเข้ามาดูนะครับแล้วมีประวัติอะไรมากมายอยู่ข้างในนะครับ เมื่อตอนที่ผม ด่าพวก
ออกคลิปออกคลิป
เซียน ออกคลิปด่าพวก
ให้ความรู้
อ่าแล้วก็ด่าพวกเซียนกำมะลอ
ครับ
ที่บอกว่า ปูไข่นี้
สร้างน้อย
สร้างน้อยอย่างเดียวไม่ว่าเขาบอกต้องเป็นห่วงในตัว นะครับบอกเป็นห่วงในตัว
พูดมาตลอดนะครับห่วงในตัวห่วงในตัว
พูดมาตลอด แต่ผมเป็นคนค้านอยู่ตลอดเวลาว่า ปู่ ปู่
หลวงปู่ไข่
หลวงปู่ไข่จะต้องเป็นห่วงเชื่อม เพราะใน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สมัยนั้น มันยังไม่มี เครื่องมือเครื่องที่จะมาใช้ตัวตัด
เทคโนโลยี ครับผม
นะครับตัวตัดนี่เกือบจะถึง สองพันห้าร้อย แล้ว
ครับ
เพราะนั้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ยังไม่มีตัวตัด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพระกับที่เขาเอาไปหลอกขายเศรษฐีหน้าโง่ก็ดี หรือเอารูปไปติดไว้ล้วนแล้วแต่พระเก๊ทั้งนั้น แต่วันนี้ผมกล้าพูด แล้วก็มาฉีกหน้าคนที่เอารูปไปแขวน นะหลายวันนี้เห็นเขามาไลฟ์ เหรียญหนึ่งว่ามันซื้อมา สิบแปดล้าน แต่ว่าการที่เอามาโชว์ทำไมเป็นห่วงเชื่อมล่ะ นะแล้วทำไมยันไม่ติดแขน ทำไมสังกติไม่ปิ้นตามตาตามตำราที่ผม ให้ความรู้กับแฟนๆพระเครื่องว่าถ้าปู่ไข่เหรียญแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลยเอาวันนี้
ครับ
ผมก็เลยให้ดูเลยนะครับ
ครับ
ก็คือ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไม้จิ้มฟัน
นี่นะครับ เหรียญห่วงเชื่อมทองคำหลวงปู่ไข่นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า เหรียญทองคำหลวงปู่ไข่
นะครับที่เราจะสังเกตที่ผมจะพูดว่าความลับ ของเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับแฟนๆพระเครื่องจำไว้เลยครับ ห่วงต้องเป็นห่วงเชื่อมนี่คือข้อแรก นะครับเพราะในยุคนั้นยังไม่มีตัวตัดนะครับ คือเลื่อยแล้วก็มาแต่งขอบนิดหน่อยนะครับนี่เป็นห่วงเชื่อมนี่คืออันดับแรก ข้อสำคัญก็คือ ตัวยันนี้นะครับตัวยันนี้จะไม่ติดกับแขนจะมีร่องเล็กน้อยที่เป็นช่องว่าง
ครับ
แต่ถ้าของเก๊แล้วก็ สองพันห้าร้อย สิบห้า
ครับ
ที่เป็นรุ่นสองที่เขาสร้างใหม่แล้วก็เอาไปก๊อป แล้วมาหลอกเขานั้น
ครับ
ยันนี้จะติดกับแขน
ครับ
นะครับนี่เป็นจุดบอดของจุดที่สอง แล้วจุดที่สามสำคัญที่สุดนะครับก็คือ สังกตินี้ตั้งแต่จากนี้ลงมายันถึงตรงนี้จะไม่มีรอยปิ้นเลยทั้งหมดจะเรียบสนิท นะครับถ้าของเก๊ ทางนี้ปิ้น ทางนี้ก็ปิ้น นี่ก็ปิ้น ปิ้นเล็กน้อยนะฮะไม่ใช่ปิ้นเยอะนะนิดเดียว แต่ว่าก็บ่งบอกถึงมันไม่ใช่นะครับแล้วข้างหลัง นะครับของแท้จะจานแบบนี้นะครับแล้วก็จานแบบนี้ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครเขียนได้ แล้วไม่ใช่เฉพาะเหรียญเดียวทุกเหรียญ จะเหมือนกันหมดนะครับ อ่าเราดูเหรียญเหรียญที่สองลงยานะครับก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องเป็นห่วงเชื่อม นะครับแต่ที่เราได้ดู ของข้างหลังไปแล้วอ้าวสังกตินี่ก็คือไม่มีปิ้นนะครับให้แต่นิดเดียวห่วงเชื่อม นะครับ ยันไม่ติดนะครับ แล้วข้างหลังก็จานเหมือนกันนะครับรอยจานทุกองค์จะเหมือนกันหมดเพราะหลวงพ่อท่านจานเองนะครับนี่คือเรามาฉีกหน้าพวกเซียนกำมะลอพวกนี้ ของจริงไม่เคยเห็นนะ แล้วก็จะมาบอกว่ามีจำนวนเท่าอายุ หลวงพ่อบอกเองหรือเปล่าว่าเท่าอายุ หลวงพ่อสร้างก็ไม่เคยบอกใครนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราสามารถจะพูดได้เลยนะว่าก็คือวันนี้สมมติว่าได้เลิกวันนี้เป็นการเปิดจอง ให้สร้างทองคำเพราะสมัยก่อนทองคำจะไม่มีสร้างแล้วออกมา ให้บูชาจะต้องสั่งจองแล้วสั่งทำเท่านั้น นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นของโยมอุปถากหรืออะไรก็จะมีต่อโค้ดอะไรเป็นรายการพิเศษที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทองคำจะมีการ จำหน่ายในวัดไม่มีนะครับต้องจองแล้วสั่งทำแค่สั่งจองเท่านั้น วันนี้มีคนมาจองยี่สิบเหรียญ วันนั้นอาจจะมีการเขียนไว้ว่ายี่สิบเหรียญพอเลยไปอีกสามวันห้าวันมีทยอยมาพวกนั้นก็ไม่ได้แก้ไขละ
ครับ
ก็คือเลยตามเลยเพราะสมัยนู้น ก็ไม่ได้มีการซื้อขาย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ละเอียดถึงขนาดนั้น
ครับ
นะครับ แล้วถ้าเป็นสมัยใหม่เราก็จะมาสามารถใช้เครื่องในการเช็คได้เลยว่า ทองในโบราณกับสมัยใหม่จะต่างกันยังไง
เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูหน่อยไหมครับเฮีย
อ้าวลองเช็คดู นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับ ทองในเหรียญในสมัยเมื่อ ห้าสิบปีที่ สี่สิบห้าปีที่แล้ว ผมเจอเหรียญหนึ่งนะครับก็ยังเก้าหกห้าอยู่นะครับก็แสดงว่าการที่ทองเก่ามันจะต้องมีห้าสิบปีขึ้นไปนะครับมันถึงจะมีเก้าหกห้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะลองดูว่าปูไข่เนี้ย
ครับ
ส่วนผสมเท่าไหร่
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างวิทยาศาสตร์เราพิสูจน์ได้นะครับ ไม่โกหกวิทยาศาสตร์ไม่โกหกเซียนกำมะลอเนี่ย สิบ เอ็กซ์ เนี่ยโกหก
ครับ
แล้วมันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าในทองคำนี้มีผสมอะไรบ้าง
ครับ
นะครับในโบราณการทำพวกนี้ บางครั้ง ตะกรุดสมัยก่อนตะกรุดจะมาก่อนกว่าเหรียญนะครับจะมีก่อนกว่าเหรียญ
ครับ
ตะกรุดก็แยกออกมาเป็นทองเงิน ทองแดงพวกนี้เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ดีก็จะเอาเข้าไปหลอม นะครับเพราะฉะนั้นเอาหน้าหน้าเออนี่อย่างเงี้ยเอาหน้าทองคำเอาหน้าทองคำจะได้เห็นหน้าปูน
เนี่ยเนี่ยเฮียครับ ถ้าเช็คเครื่องด้วยเครื่องเนี่ยของเฮียตอนนี้องค์ละเท่าไหร่ครับ
ถ้าแท้ สองพันไม่แท้พันหนึ่ง
ถ้าแท้สองพัน
ครับ
ไม่แท้ปลอบใจ เอาแค่พันเดียวพอ
พันเดียว
ครับ
ครับเพราะถ้าแท้เราจะมีใบ รับรองประมวลสารออกมาให้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเช่นเช็คอันนี้เสร็จผมจะพิมพ์ออกมาให้ดูว่ามีอะไร
เดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องส่วนผสมในทองเนี่ย อ่าร้านสมาคมค้าทองคำเขาทำประวัติไว้นะครับว่าเป็นทองยุคไหนยุคไหน
ยุคไหน เก้าหกห้า เท่าที่ผมเจอเหรียญ
ครับ
ของ สองสองหนึ่ง ปีสองห้าสองหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็เก้าหกห้าแล้วเมื่อสี่สิบห้าปีที่แล้วก็ก็มีมาตรฐานเก้าหกห้าแล้วแต่ก่อนกว่านั้นอีกเท่าไหร่
ครับ ครับ
ผมไม่รู้
เฮียยังกับเฮียมีหลวงปู่ทวดเม็ดแตงเสน่ห์ของเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตง ที่เฮียบอกว่าหุ้ยเจ๋งมากเลยทองไม่เหมือนกันสักเหรียญหนึ่งมันยังไงกันครับ
เอาสมัยนั้นก็คือใครมีทองก็เอาไป
ครับ
แล้วก็ไปทำ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาหกสิบวินะครับ ทองใหม่นะครับจะมีแค่เก้าหกห้า
ครับ
แล้วก็มีแค่สามค่า
ครับ
ทองเงิน ทองแดง
ครับ
นะครับจะมีสามค่าแค่นั้นเองแต่ถ้าเก่ากว่า เก้าหกห้า
ครับ
ถึงจะมี หลายค่าขึ้นมาเพิ่มค่าขึ้นมา
เหตุที่มีหลายค่าเนี่ยเขาใส่ตะกรุดใส่
ใส่พวกที่คิดว่าเป็นสิ่งมงคลแล้วก็ใส่เข้าไป
ครับผม ครับ
นะครับนี่ขึ้นมาห้าค่านะครับ ก็จะมีทอง ไอ้ที่ห่างนี่นะฮะที่ทอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นเพราะว่าเหรียญเขา ไปเลี่ยมแล้วเสร็จแล้วพลาสติกนี่ตีโป่งออกมาเพราะนั้นช่วงช่วงห่างเนี่ยมันไม่ชิดกับไม่ติดกับเหรียญ
ครับ ครับ
มันก็จะน้อยลงไปแต่ถ้าว่าไม่ก็ต้องแกะออกมาแกะพลาสติกออกก็จะชิดเข้าไปก็จะเห็นชัด
ครับ
ทีนี้ไม่ยากนะครับแต่ว่าเราเอาค่าของมันนะ ก็คือหนึ่งทองทองคำลงมาก็คือเงิน แล้วข้างล่าง แคดเมียมแล้วก็ทองแดงสี่แล้วก็นิกเกิล นะครับก็จะเป็นห้า
ครับ
ห้า ห้าค่า บางองค์อาจจะถึงหกค่าเจ็ดค่าก็มีนะครับแล้วปริ้นออกมา วิธีการแบบนี้ มันจะง่ายนะครับไม่ใช่แท้กับเก๊แต่ไม่อธิบายว่ามีอะไรนะครับแต่อย่างนี้อธิบายได้ แล้วโดยเฉพาะทำพระใหม่ในปัจจุบัน ง่ายเลยทีเดียวก็รู้แล้วว่าเก๊เก๊ยังไงแท้แท้ยังไง แล้วใช่ทองปัจจุบันหรือทองโบราณ นะครับ เครื่องวิทยาศาสตร์ไม่โกหกนะครับ คนเท่านั้นที่โกหกนี่ครับ การที่เลี่ยมนูนขึ้นมาขนาดนี้พลาสติกนูนขึ้นมาแล้วห่างตัวเหรียญ ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าสิ่งที่ผมพูดจริงแท้แค่ไหนเราเอาข้างหลัง ข้างหลังจะนูนน้อยกว่า
เดี๋ยวเราตรวจอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ามันจะสูงจะเปอร์เซ็นต์ทองมันจะมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง คือจริงๆถ้าเช็ค ถ้าหากว่าติด ติดกับตัวเนื้อทองก็จะเต็มนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับนี่คือทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่โกหกว่าเหรียญนี้เป็นทองโบราณ แล้วก็ มีค่าห้าค่าหกค่านะครับแต่ถ้าเป็นทองปัจจุบันจะมีแค่สามค่า
ครับ
นะครับเอาเราลองเอาหลังนี่โชว์ก็พอไม่ต้องไม่ต้องปริ้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องไปให้เขาตรวจเช็คพระเขาบอกแท้เก๊อย่าไปเชื่อนะครับเพราะแม่มันไม่รู้อะไรเลยว่าข้างในมีผสมอะไร จะไม่รู้เรื่อง ถ้าหากว่าเราแกะออกมานะครับให้ติดนะครับทองค่าทองมันจะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าการตรวจเช็คพระดีที่สุดคือแกะออกมาให้เหลือแต่เหรียญ หรือเหลือแต่พระอย่างสมเด็จก็ให้เป็นองค์พระ แล้วให้ติดกับตัวเลนกล้องมันก็จะชัดเจน เห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาพอเราใช้ข้างหลังที่มัน เลี่ยมแล้วโป่งน้อยกว่า
น้อย คงน้อยกว่า
โป่งน้อยกว่า คุณดูใหม่นี่ฮะเห็นไหม
หกสิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ทองเพิ่มขึ้นทันทีเลยหกสิบสามกว่าแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองค่า
อ่าก็ มีโรเดียม มีเหล็ก copper ทองแดงนะครับ มีพาลเลเดียมด้วย
มีขึ้นมาเท่ากับกี่ค่าเจ็ดค่า
สี่เจ็ดค่า
เจ็ดค่าอย่างที่ผมพูดทองเก่าต้องหกถึงเจ็ดค่านะครับ
เขาไม่ได้ใส่ทองอย่างเดียว
ไม่ได้ใส่ทองอย่างเดียวเพราะฉะนั้น เราสามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เห็นเห็นตัวเลขชัดเจนไหม
ครับ
อ่า นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะเช็คพระดีที่สุดคือไม่เลี่ยม
ครับ
เพราะไม่เลี่ยมมานี่เปอร์เซ็นต์ทองทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าแกะออกมาก็จะสูงขึ้นอีก
ครับ
แกะพลาสติกออกก็จะสูงขึ้นอีกเพราะว่าฝั่งนี้ก็ยังนูนเยอะ
ครับ ครับ
ผมมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนั้นเนื่องจากว่ามันเลี่ยม บางมากเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นจะทดลองดูได้ฮะ นี่ก็เป็นการให้ความรู้นะครับ
ตัดสินเก๊แท้นะครับ อยากให้ทุกคนทุกที่มีการซื้อขายเหรียญนะครับ ให้ตัดสินเก๊แท้ด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ปากว่าฟังเขาเล่าจำเขามาไอ้พวกตอแหลโกหก
ครับ
ผมบังเอิญผมมีเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ
ครับ
นี่ครับเหรียญนี้จะเหรียญเลี่ยงบางเช็คข้างหน้าได้จะบางกว่าจะต้องค่าจะต้องสูงกว่านี้ นะครับ เอาหน้าปู่ไข่ก็ได้ นี่คือเป็นบอกที่ว่าเป็นเหรียญที่ผมเคยพูดว่าเหรียญต้นฉบับคือไม่มีห่วงเลยเหรียญนี้จะไม่มีห่วง
ไม่มีห่วงเลย
ไม่มีห่วงยังไม่ได้ใส่ห่วงไม่ได้เชื่อมห่วง
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกห่วงในตัวในยุคนั้นมันค้านกับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเครื่องสมัยนั้นยัง
เราไม่ทันสมัยมากพอที่จะปั๊มเหรียญในห่วง
ใช่สมัยนั้นยังต้องเลื่อย
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นห่วงในตัวนี้มันจะต้องเป็นหลังแล้ว ที่จะปั๊มได้ ค่าทองก็ลงสูงขึ้นเห็นไหมฮะเจ็ดสิบเก้าเพราะว่ามันเตี้ยถ้าแกะออกมาก็ต้องแปดสิบกว่า
ครับ ครับ
นะครับนี่คือวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องไอ้ที่พูดอย่างเดียวให้ไปตรวจเช็คโดยที่ไม่มีทางวิทยาศาสตร์ อันนี้กี่ค่า
มีประมาณเก้าค่า
นี่เก้าค่าคุณคิดดูได้ว่า สิบ เอ็กซ์ เนี่ยฮะสามารถที่จะบอกได้ว่ามีอะไรไหมบอกไม่ได้รู้แต่ว่าทองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสำคัญนะครับโดยเฉพาะเครื่องที่สมบูรณ์ที่สามารถตรวจเช็คทั้งเนื้อดิน มีเมืองไทยมีสามเครื่องเท่านั้นนะครับเพราะเป็นลิขสิทธิ์
ครับ
ทั่วไปจะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องอย่าไปตรวจที่ไหนโอลิมปัสโอลิมปัสตรวจไม่ได้นะครับเนื้อดิน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพระอย่าไปซีซัวตรวจเนี่ยเขาซื้อเครื่องนี้เลียนแบบไม่ได้มันก็เลยไปเอายี่ห้ออื่นหรืออะไรมาแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะตรวจเนื้อดินได้เพราะไอ้นี่เป็นลิขสิทธิ์ของผู้
ครับ ออกแบบโปรแกรม
ออกแบบโปรแกรมมานะครับเห็นไหมฮะว่าเหรียญมันบางเอาเอาเหรียญนี่ออกมาเห็นไหมครับนี่คุณดูทางนี้นะครับเรามาดูนะครับเหรียญนะครับเหรียญนี้เนื่องจากเลี่ยมตลับสวยความหนาเพราะฉะนั้นมันเหรียญกับพลาสติกนี่ห่างกันเยอะห่างกันเยอะเปอร์เซ็นต์ทองก็ยังคือทองแต่เปอร์เซ็นต์ทองก็จะถูกลดลงไป
ครับ ครับ
แต่พอผมเอาเหรียญที่เลี่ยมบางนะครับ
เฮียเฮียเฮียถือถือเปรียบเทียบให้ดูหน่อย
ถือคู่กันเลย
นะฮะ
นี่นะครับ
เลี่ยมหนาบาง
เฮียเฮียเอามือต่ำลงหน่อย
เห็นไหมเลี่ยมหนาบาง
ครับผม
มันมีผลต่อการใช้เครื่อง
การตรวจสอบ
ตรวจสอบนะครับ
ครับ ครับ
พอบางปุ๊บค่าทองจะขึ้นทันทีแต่ถ้าดีที่สุดถ้าเราจะเช็คว่าทองหรือไม่อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องแกะแต่ถ้าว่าจะเอาแม่นๆนะครับก็คือแกะตลับออกดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องของปู่ไข่นะครับแล้วก็เราเข้าใจแล้วนะครับเซียนกำมะลอพวกนี้ทั้งนั้นมีปัจจุบันไอคนที่เอาพระเอารูปเก๊ไปติดอยู่ที่วัดมัน
ไม่จะ
มันเพิ่งซื้อเหรียญบอกว่าซื้อมาสิบแปดล้านเหรียญนั้นผมพิจารณาแล้วเหรียญนั้นเป็นเหรียญแท้นะครับผมไม่ได้ไวยอยอหรืออะไร
แท้วะตามแท้
ผมเป็นคนตรงตรงตรงแท้ก็คือแท้ไม่ใช่ของผมแล้วผมไปบอกเขา
เอ้ยเฮียอย่างนี้อย่างนี้เขาจะทำยังไงครั้งหนึ่งเขาเล่นเหียเหรียญห่วงในตัว
เอาก็ก็ให้แฟนๆพระเครื่องไปพิจารณาเองเพราะว่าเขาเองเขาเคยไลฟ์ออกมานะ
ว่าช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเหรียญเหรียญลูกไข่ต้องเป็นเหรียญห่วงในตัว
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งเป็นห่วงเชื่อม
ห่วงห่วงเชื่อมแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่ผมพูดอยู่ว่า
ตกลง
มันไม่ใช่เฉพาะรายละเอียดตรงนั้นมันมีรายละเอียดเยอะ
มากกว่านั้น
มากกว่านั้นแต่เหรียญหลังสุดที่เขาเอามาไลฟ์ที่เขาบอกเขาซื้อมาสิบแปดล้านเหรียญนั้นน่ะแท้ ก็จะตรงกันนะครับ
ส่วนเหรียญที่เขาไล่ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
คุณก็ไปหาความจริงกันเอาเอง
ครับเพราะฉะนั้น
ว่าแท้หรือเปล่า
ผมถึงบอกว่าเซียนกำมะลอพวกนี้เขาไม่เคยเห็นเหรียญแท้ๆมาก่อนเพิ่งจะมาเห็นเหรียญหลังสุดนี่เองแล้วนอกนั้นที่เห็นคือของผมเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วผมจะบอกไอ้ที่บอกว่ามันบอกว่ามีเท่านู้นเท่านี้ตอแหลเส้นดีผมครอบครองคนเดียวมากกว่าที่มันพูด
เฉพาะเฉพาะคนเดียวมากกว่าเขาพูด
ที่เขาพูด
เซียนมักแต่ก่อนนะครับมักจะบอกว่าปั๊มเท่าอายุเกจิในยุคนั้นนะครับ ผิดผิดกับหลักการผลิตพระเครื่องทั้งประเทศเลยนะครับว่าปั๊มเหรียญแล้วเนี่ยเขาจะผลิตตามอายุเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองคำไปอย่าง ถ้าเป็นเนื้อบน
ไม่มีฮะ ไม่จริงทั้งหมด
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นในสมัยก่อนมันไม่มีราคาค่างวด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือทำไปแล้วก็แจกไปจะไม่มาสนใจว่ามันจะมีกี่เหรียญหรืออะไรเท่าไหร่หรือถ้าบางครั้งมีการบันทึกคนจองก็อาจจะมีเขียนไว้อยู่จองวันแรกที่เปิดจอง
ครับ ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นคนมาต่อเติมก็เขาก็ไม่ลบเราไม่เขียนใหม่ละ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นจริงคือหลวงพ่อก็ไม่ได้บอกว่าสร้างไปกี่เหรียญ
ครับ
แล้วเมืองก็เกิดไม่ทัน
ครับ
ถามว่าปู่ไข่นี้เก้าสิบกว่าปีใครเกิดทัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องศึกษาต้องศึกษาจากความจริงนะครับอย่าไปเชื่อพวกเซียนกำมะลอ
เฮียครับ เฮีย เฮียเราต้องดูขอบไหม
ขอบ ขอบเหรียญนี้ อย่างที่บอกชาวเมนสีเขาเป็นโรงงานผลิตหรือผม
ครับ เขาเป็นเซียนเป็นกรรมการตัดสินพระเหรียญด้วย
พระเหรียญแล้วก็โรงโรงงาน
แล้วก็เป็นเป็นคน เป็นโรงงานด้วย
โรงงานทำพระหรือผมพาไปทะชมที่จิราชา
ครับ
บอกเป็นไปไม่ได้เพราะตัวตัดมีบางครั้งมีหลายตัว
ครับ ครับ
แล้วเราจะถ้ามันเล่นมันมีตัวไหนมันก็บอกตัวนั้นแล้วถ้าไม่ใช่ตัวนั้น
มันบอกไม่นิยม
เราไม่เนี่ยหรือแก
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นขอบข้างไม่จำเป็นนะครับขอบข้างนี้ไม่จำเป็นจะดูขอบข้างมีอยู่สามอย่าง
ครับ
หนึ่งคือขอบว่าเป็นขอบกระบอก หรือเปล่าสองคือขอบเลื่อยไม้สามคือขอบปั๊มทันสมัยแล้วเท่านั้นเองไอจะมาดูตำหนิตำหนินั้นอย่าไปเชื่อ
ครับ
นะครับถึงแม้จะเป็นตัวตัดตัวเดียวกัน ถ้าใหม่ๆอาจจะมีไม่กี่เหรียญที่เหมือนกันหลังจากนั้นปั๊มลงไปมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นพระแท้ถูกแม่งสวดเป็นเก๊ไอ้พวกเฮียนี้ ขอด่าแม่งซะหน่อยแม่งตอแหลทั้งนั้น
เฮียครับ
นะครับ
การติดรูป พระเกจิไว้นะครับไม่ใช่เฉพาะที่วัดเชิงเลนอย่างเดียว
ยังมีวัดบางคลาน
วัดบางคลานวัดอื่นๆนะครับคุณต้องแยกแยะก่อนนะครับว่า
หลวงพ่อเงินมีฟันแม่งทำมาแก้มาเราก็ไปเอารูปไปติดไว้ที่วัดให้เขาเข้าใจว่าหลวงพ่อเงินนี่มีฟัน
มี มีรุ่นนี้
มีรุ่นนี้ ล้วนแล้วแต่ตอแหลทั้งนั้นต้มตุ๋นทั้งนั้นเพราะนั้นแฟนๆพระเครื่องจึงอย่าไปประกวดนะครับแม่งมันไม่มีความรู้จริงนะครับอย่าไปประกวดแล้วมันก็เอาพระของพวกมันเก๊ติดรางวัลนะครับที่ผมบอกตลอดเวลาว่าคุณเอาเงินไปให้เขาเป็นค่าใช้จ่าย
เฮียเฮีย
แล้วเอาพระไปเป็นไม้ประดับ เสร็จแล้วติดรางวัลเขาเอาพระเก๊ของมันไปติดรางวัลเราจะเห็นอยู่
เฮียครับ
ในสังคมทุกวันนี้โซเชียลจะมีการโจมตีกันก็คือเรื่องนี้เดี๋ยวแท้เดี๋ยวเก๊เดี๋ยวแท้เดี๋ยวเก๊ นะครับ
เฮียรู้สึกยังไงครับพักหลังนี้มีคนบางคนไปบอกว่า ตัดสินด้วยเหรียญได้ด้วยตัดสินด้วยตาไม่ได้แล้วเอาเครื่องไปเข้าเอานี่
มันมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะทุกวันนี้สิงคโปร์มาเลฮ่องกงจีนพวกนี้เขามาหาคือต้องมีใบใบนี้มีใบเท่านั้นที่จะ
ครับ ครับครับ
เพราะพวกเขาดูพระไม่เป็นแต่เขาเชื่อวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์ไม่โกหก นะครับ
นี่นะครับตอนนี้มาออกใบกับเฮียเหรียญใบเท่าไหร่ครับแบบถ้ามี
อ่านี่
ดี เอ็น เอ แบบนี้
มี ดี เอ็น เอ ออกมา สองพัน ถ้าไม่มีไม่แท้พันเดียว
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คือคุยถึงเรื่องปู่ไข่
ครับ
นะครับคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงปู่โต๊ะนะครับ
หลวงปู่โต๊ะนะครับถ้าใครอยากสนใจสอบถามเฮียตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ไม่ต้องมาอีอะอีอะแสดงความคิดเห็นไว้หน้าจอนะครับแล้วก็ถ้าจะติดตามเว็บไซต์ก็ไปเว็บไซต์ศูนย์พระรัชดา ดอท คอม นะครับมีเหรียญหลวงปู่ไข่ลงไว้ให้ด้วย
มีทุกอย่างในนั้นจะมีหมด
ครับ
ดูครึ่งวันไม่จบกันแล้วกัน
ครับผมก็อยากมีเหรียญต้นแบบที่สวยๆแล้วก็มีตำหนิครบนะครับเข้าไปดูนะ
อ่าและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันก่อนผมเพิ่งฉลองสิบปีนะครับนี่อีกไม่กี่วันจะ
ครับ ครับ
ฉลอง
ขึ้นปีที่สิบเอ็ด
ไม่ใช่ อายุผม
อ่า
ครบเจ็ดสิบห้า
ครบเจ็ดสิบห้า
ขึ้นเจ็ดสิบห้า
เฮ้ยเฮีย
ขึ้นเจ็ด
เฮียเฮียเราทำเว็บไซต์มาสิบปีแล้วเหรอ
สิบปีเกือบไม่ถึงสิบปีแปดปีเจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปี
อ่า
แสดงว่าเฮียรู้จักกับผมสิบปีแล้วดิ
เพราะฉะนั้นนะครับเรา
นี่นะครับ
ก็อาจจะมีโดยเฉพาะร้านค้าพระที่สุจริตนะครับ
ครับ
ถ้าท่านต้องการคุณเข้ามาคุยกับผมผมขายท่านได้ราคาที่เป็นค้าส่ง
ครับ
นะครับสามารถเข้ามาติดต่อได้นะครับ
ตามเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่หน้าช่องนี่เลยนะครับ
นะครับอ่า
ชาวบ้านทั่วไปหรือคนมีตังก็มาได้เหมือนกัน
มาได้เหมือนกันแต่ที่ที่ผมพูดถึงคือโดยเฉพาะเป็นพ่อค้า
ครับ
พ่อค้าพระอยากแบ่งปัน
ครับ
เชิญเข้ามาคุยในราคาพิเศษนะครับ
ขอบคุณครับเฮียกุย
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ